มีทองก็ชดใช้เข้าไป เขาจะได้ไม่มาจองเวรจองกรรมเรา หนี้สุดท้ายคือหนี้เวรหนี้กรรม ทำบุญครั้งใดต้องอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเขาด้วย บางคนอาจจะท้วงติงว่าไม่มีเจ้ากรรมนายเวร มี เจ้ากรรมนายเวร บางทีมันเจ็บป่วยทั้งบ้านไม่ทราบสาเหตุเป็นเพราะเหตุใด ทำอะไรก็มีแต่ความไม่เจริญเกิดขึ้น เจ้ากรรมนายเวรเขาเบียดเบียนเราเขาสาปแช่งเรา ทำบุญอุทิศครั้งใดก็บอกอโหสิกรรมให้ด้วย นี่คือ การเป็นหนี้ สุดท้ายความสุขสุดท้ายคือทำการงานที่ปราศจากโทษ นี่คือความสุข ของเราท่านทั้งหลาย สุขเกิดจากการมีทรัพย์สุขเกิด จากการได้ใช้จ่ายทรัพย์สุขเกิดจากการ ไม่เป็นหนี้และสุขเกิดจากการ ประกอบการงานที่ไม่เกิดโทษ ท่านทั้งหลาย ท้ายที่สุดแห่งการแสดงปาฐกถาธรรมครั้งนี้ อาตมภาพ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และด้วยความปรารถนาดีของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ขอให้ทุกท่านจงแคล้วคลาดจากโรคภัย ไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียนท่านทั้งหลาย ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ
ขอเจริญพร
สาธุ สาธุ